สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม RagnarokOrigin นะครับสำหรับคลิปนี้มาเตรียมตัวการเล่นอาชีพ Sniper ADL Falcon กันนะครับ ว่าในช่วงเลเวลก่อนจะ แปดสิบ เนี่ย เราควรจะต้องเตรียมตัวทำอะไรบ้างนะครับ เราจะได้รู้นะครับว่าควรอัปเกรดตัวละครในส่วนใดก่อนนะครับ มาชมกันได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่มีสมาร์ทโฟน Android นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดเกม RagnarokOrigin ผ่าน Huawei AppGallery ได้นะครับ ซึ่งการดาวน์โหลดผ่านช่องทาง Huawei AppGallery นะครับ จะได้สิทธิ์คว้าคูปองส่วนลดและก็ของรางวัลมูลค่ารวมกว่า สามสิบ ล้านบาทด้วยนะครับ รวมถึงได้ของรางวัลในเกมเพื่อนำไปใช้ในการเก็บเลเวลให้กับตัวละครด้วยนะครับ และในวันที่ หกถึงเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ จะมีการจัดงานในธีม RagnarokOrigin ที่ Huawei Experience Store ที่เมกะบางนาด้วยนะครับ โดยผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะครับจะได้ดำดิ่งสู่โลกแห่งจินตนาการของ RagnarokOrigin นะครับ และผู้เข้าร่วมงานที่ดาวน์โหลดเกมผ่าน Huawei AppGallery แล้วก็เติมเงินผ่านแอปนะครับ จะได้สิทธิ์ลุ้นรางวัลต่างๆในงานด้วยนะครับ ทีนี้มาเข้าสู่เนื้อหาของเกมกันนะครับ เรื่องแรกที่ Sniper ADL ควรเตรียมตัวก็คือเรื่องของการตีบวกนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเราควรจะตีบวกที่อาวุธก่อนดี หรือว่าตีบวกพวกของสวมใส่หรือว่าเครื่องประดับก่อนดีนะครับคำตอบก็คือเราควรตีบวกอาวุธก่อนนะครับ เพราะว่าในช่วงเลเวล แปดสิบ นะครับ จะมีอาวุธชิ้นใหม่ที่เหมาะกับสาย Sniper ADL Falcon อย่างมากเลย ก็คือธนู Yurisof นะครับ ซึ่งคุณสมบัติของธนูอันนี้นะครับ อันแรกก็คือ Sonic Blast เนี่ยจะมีโอกาสเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สกิล Sonic Blast ก็คือสกิล Sonic Wave ของ Sniper นั่นแหละครับ พอดีคำแปลของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันกับชื่อสกิลของเซิร์ฟเวอร์ Global เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ โดยสกิลนี้จะเป็นสกิลที่นกโฉบออกไปโจมตีอย่างรุนแรงแบบเป้าหมายเดียวนะครับ ซึ่งพอใช้ธนูนี้นะครับ การออกไปโจมตีแบบอัตโนมัติของนกเหยี่ยวเนี่ยก็จะออกเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาเมื่อเราสามารถตีบวก หก ธนูยูริโซฟได้นะครับ เมื่อนกออกไปโจมตีใส่เป้าหมายนะครับ ตัวเป้าหมายเนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็สามารถทับซ้อนได้สูงสุด สาม ชั้นด้วยนะครับ แปลว่าเป้าหมายที่เราตีอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะโดน damage แรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คุณสมบัติจากการตีบวก หก ก็คือเราไม่ได้ตีแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าจะเป็นเป้าหมายเนี่ยจะโดน damage ของเราแรงขึ้นนะครับ ต่อมาเมื่อเราตีบวก สิบ ธนูยูริโซฟได้นะครับ จะมีโอกาสออกของสกิลบิทบีทแบบ passive เนี่ยเพิ่มขึ้นตามค่า luck หารด้วย ห้า นะครับ นั่นแปลว่านกจะช่วยออกไปโจมตีให้เราบ่อยขึ้นนะครับ รวมถึงเมื่อบิทบีทออกบ่อยขึ้นนะครับ ก็จะส่งผลให้ passive effect ของสกิล Sonic Wave เนี่ยออกไปโจมตีแบบอัตโนมัติบ่อยขึ้นเช่นกันนะครับ และสุดท้ายที่จะที่สุดของธนูอันนี้เลยก็คือการตีบวก สิบห้า ธนูยูริโซฟได้นะครับ จะเพิ่มค่า Critical ของสกิล Burst Cloud อีก สี่ เท่าเลยนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม Critical Damage ของตัวนกเนี่ยอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ อัตรา Critical จากสกิล Burst Cloud เนี่ยจะขึ้นอยู่กับค่า Critical ของตัวละครหารด้วย สี่ นะครับ ถ้าเกิดว่าตัวละครของเราเนี่ยมี Critical Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อย หน่วยนะครับ อัตรา Critical ของนกเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย หารด้วย สี่ ก็คือ ยี่สิบห้า หน่วยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเราตีบวก สิบห้า ธนูยูริโซฟได้นะครับ อัตรา Critical ของตัวนกเนี่ยครับก็จะเท่ากับตัวละครเลยนะครับทำให้อัตรา Critical ของนกเนี่ยสูงมากเลยนะครับ นอกจากคีบ่อยแล้วนะครับยังเพิ่ม damage Critical ให้กับนกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเมื่อตีบวก สิบห้า ธนูยูริโซฟได้นะครับ แต่นั้น Sniper ADL Falcon นะครับควรเตรียมตัวบวกธนูให้ได้ สิบห้า ก่อนเลยนะครับ จะได้โอนถ่ายไปที่ธนูอันใหม่ในช่วงเลเวลแปดสิบ ได้เลยนะครับ สำหรับการ craft ธนูยูรีโซฟครับจะต้องใช้ Big Scale นะครับซึ่ง drop จากมังกรเขียวแมวดำแล้วก็ไฮด้าแดงนะครับก็ไปหาวัตถุดิบ Big Scale ไว้ก่อนเลยครับเพราะว่าต้องใช้ทั้งหมด สามร้อยสามสิบ ชิ้นเลยนะครับแนะนำให้ไปล่าจากมังกรครับเพราะว่ามังกรเนี่ยมันจะล่าได้ง่ายแล้วก็เลือดไม่เยอะด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยากฟาร์มมังกรให้เร็วขึ้นก็แนะนำว่าให้ดึงการ์ดมังกรมาใช้งานนะครับเนื่องจากว่าการ์ดมังกรเขียวเนี่ยสามารถนำไปตีตัวมังกรได้หมดเลยนะครับ ซึ่งราคาปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนเนี่ยราคาอยู่ที่ หกหมื่น ต้นๆเองนะครับเป็นราคาที่ยังไม่สูงมากครับเนื่องจากว่าคนยังไม่ค่อยไปฟาร์มมังกรกันนะครับเพราะว่าเพิ่งจะเปลี่ยน high class กันนะครับ อีกหนึ่งเหตุผลที่ควรดึงการ์ดมังกรเพราะว่า Space Time ในรอบถัดไปเนี่ยจะเป็น monster Mutant Dragon นะครับซึ่งจะเป็น monster ประเภทมังกรอยู่เสมอนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนธาตุไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นการที่เรามีการ์ดมังกรนะครับสามารถนำมาใช้งานในการฟาร์ม Big Scale ได้ด้วยแล้วก็สามารถนำมาใช้ใน Space Time ได้ด้วยเช่นกันนะครับ จบในส่วนของอาวุธไปแล้วนะครับมาดูในเรื่องของของสวมใส่กันบ้างนะครับพวกเสื้อผ้าคลุมแล้วก็รองเท้านะครับ เซตที่เหมาะกับ Sniper ADL Falcon ในช่วงเลเวลแปดสิบจะมีจำนวนสองเซตนะครับเซตแรกก็คือเซต Snow Freezer หรือว่าเซต White Wing นะครับอันที่สองก็คือเซต Rider นะครับที่จะบวกค่า AGI นะครับ ซึ่งส่วนตัวขอแนะนำให้ใช้เซต Snow Freezer หรือว่าเซต White Wing นะครับเนื่องจากว่าเราสามารถหา AGI ได้จากการใช้ประดับในช่วงเลเวลแปดสิบห้านะครับแต่ถ้าเกิดใช้เซต White Wing นะครับจะได้เซตโบนัสก็คือได้ Critical Rate บวกสิบหน่วยแล้วก็ได้ damage ระยะไกลเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับซึ่งการที่ตัวละครได้ Critical Rate อีกสิบหน่วยจากเซตนี้นะครับก็จะส่งผลให้ตัวนกเนี่ยมีอัตรา Critical เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับในส่วนของเสื้อ White Wing Suit ครับจะได้ค่า Dex เพิ่มขึ้นสามหน่วยแล้วก็ได้ Critical Damage เพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ วัตถุดิบที่ต้องหามา craft ก็คือ Sharp Scale นะครับซึ่ง drop จากมังกรฟ้าแล้วก็ Wind Ghost นะครับซึ่งถ้าเกิดเราดึงการ์ดมังกรเขียวมาใช้งานครับก็สามารถเอามาตีมังกรฟ้าได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนถ้าเกิดไปตี Wind Ghost เนี่ยก็จะได้ลุ้นประดับเลเวลแปดสิบห้าด้วยนะครับเป็นประดับบูทหนึ่งรูแล้วก็แบบตันนะครับซึ่งเหมาะมากกับสาย Sniper ADL Falcon นะครับเดี๋ยวจะพูดในส่วนถัดไปนะครับ ต่อมาเป็นส่วนของผ้าคลุมแล้วก็รองเท้านะครับผ้าคลุมจะได้ค่า AGI หนึ่งแล้วก็ได้ค่า Flee บวกสองด้วยนะครับแล้วก็รองเท้าเนี่ยจะได้ค่า Luck บวกหนึ่งแล้วก็ได้ค่า Luck เพิ่มขึ้นตามการตีบวกของรองเท้านะครับ ซึ่งวัตถุดิบต้องหามาครับตัวผ้าคลุมแล้วก็รองเท้าเนี่ยก็คือ Stone Heart นะครับซึ่ง drop จากตัว Pasana Cobalt Mage แล้วก็ Cobalt Hammer นะครับ ก็จะล่ายากนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า monster level ค่อนข้างสูงนะครับแนะนำว่าให้ล่าจาก Pasana นะครับเนื่องจากว่าได้ลุ้นการ์ดระดับสีม่วงด้วยนะครับเป็นการที่เปลี่ยนชุดเกราะเป็นธาตุไฟนะครับเหมาะมากกับการเล่น Guild League หรือว่าเล่น พี วี พี นะครับเอาไว้ลด damage จากการปาดของซามูไรหรือว่าลด damage จากการระเบิดของกวางได้นะครับ ต่อมาเป็นประดับในช่วงเลเวลแปดสิบห้านะครับแนะนำเป็นประดับบูทแบบหนึ่งรูแล้วก็สองรูนะครับโดยประดับบูทนะครับจะบวกค่า AGI แล้วก็จะบวกค่า attack speed ตามค่า AGI ของเราที่อัพไปนะครับ เมื่อเราใช้ประดับอันนี้นะครับสามารถดัน speed ได้ง่ายเลยนะครับก็เลยแนะนำให้ใช้เป็นเซต White Wing ที่ส่วนของเสื้อผ้าคลุมแล้วก็รองเท้านะครับ ซึ่งประดับบูทสองรูเนี่ยสามารถหาได้จากบอสตัวเดียวเลยก็คือบอสเดคูล่านะครับซึ่งอยู่ที่ Giffen Dungeon ชั้นที่สองนะครับ แต่ถ้าเกิดล่าไปแล้วไม่ drop สักทีครับก็ลองไปหาแบบหนึ่งรูจาก monster ทั่วๆไปดูก็ได้นะครับก็จะ drop จากตัว monster Wind Ghost แล้วก็ตัวแคมป์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเศษบูปินที่เราต้องเตรียมไว้สำหรับแลกอุปกรณ์ในช่วงเลเวล แปดสิบ นะครับ โดยในช่วงเลเวล แปดสิบ นะครับเราจะเปลี่ยนอุปกรณ์กันชุดใหญ่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาวุธ เสื้อผ้าคลุมแล้วก็รองเท้านะครับ โดยในส่วนของธนูยูริโซฟเลเวล แปดสิบ นะครับจะต้องใช้เศษบูปินเลเวล แปดสิบ ในการแลกจำนวน สามสิบ อันนะครับ ในส่วนของเสื้อ White Wingsuit นะครับจะต้องใช้เศษบูปินเลเวล แปดสิบ จำนวน ยี่สิบ อันในการแลกนะครับ ในส่วนของผ้าคลุม White Wing นะครับจะต้องใช้เศษบูปินเลเวล แปดสิบ จำนวน ยี่สิบ อันในการแลกนะครับ และสุดท้ายก็คือในส่วนของรองเท้า slipper White Wing นะครับจะต้องใช้เศษบูปินเลเวล แปดสิบ จำนวน ยี่สิบ อันในการแลกนะครับ รวมแล้วก็คือเราต้องหาเศษบูปินเลเวล แปดสิบ ในการ craft อุปกรณ์เหล่านี้จำนวนทั้งหมด เก้าสิบ อันนั่นเองนะครับ และเมื่อเรามีเศษบูปินเหลือนะครับก็สามารถนำมา modify หรือว่า remodel ให้กับอุปกรณ์ของเราได้นะครับ โดยการ modify ขั้นต้นแต่ละอุปกรณ์ครับจะใช้แค่หนึ่งเศษเท่านั้นนะครับ แต่ว่าการ modify ขั้นสูงของแต่ละอุปกรณ์เนี่ยจะใช้ทั้งหมด สาม เศษแล้วนะครับ โดยในส่วนของอาวุธนะครับแนะนำว่าให้ modify ให้ได้ Sonic Wave Damage หรือว่า Normal Attack Damage นะครับ ในส่วนของเสื้อก็เน้นไปที่ Max เอช พี หรือว่า Defense เยอะๆนะครับ หรือว่าเน้นค่า Dex เพื่อเพิ่ม Damage ก็ได้นะครับ ในส่วนของผ้าคลุมแล้วก็รองเท้าเนี่ยเน้นไปที่ Ignore P Defense นะครับ ซึ่งก็คือค่าเจาะเกราะทางกายภาพนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการฟาร์มของ Sniper เอ ดี แอล Falcon ในช่วงเลเวล แปดสิบ ขึ้นไปนะครับ ตัวแรกที่นำให้ฟาร์มก็คือแมวดำหรือว่าวิลโรสนะครับ เป็น monster ประเภทสัตว์นะครับ เราสามารถทำ damage ได้แรงจาก skill Beastbane นะครับ แล้วก็เฟือง Hunter Rule นะครับ โดยการ์ดแมวดำก็มีประโยชน์ด้วยครับ เป็นการที่ใส่ในส่วนของรองเท้านะครับ จะบวกค่า AGI สอง แล้วก็ค่า flee ห้า หน่วยนะครับ โดย monster แมวดำอยู่ในแผนที่ Kobold Forest นะครับ ต่อมาเป็นตัวพาซาน่านะครับ เป็น monster ที่อาจจะฟาร์มยากนิดหนึ่งเนื่องจากว่ามันตีค่อนข้างแรงนะครับ พาซาน่าจะอยู่ที่สฟิงค์ชั้นที่สองนะครับ ข้อดีของการมาฟาร์มพาซาน่าก็คือจะได้ลุ้นการ์ดระดับสีม่วงนั่นเองนะครับ เป็นการที่เปลี่ยนชุดเกราะเป็นธาตุไฟนะครับ เอาไว้เล่นใน Guild League หรือว่า พี วี พี ได้ดีครับ ซึ่งเอาไว้ลด damage จากพวกสัตว์เลี้ยงซามูไรที่ปาดเป็นธาตุไฟ แล้วก็ตัวกวางที่ระเบิดเป็นธาตุไฟเช่นกันนะครับ ต่อมาเป็น monster แคมป์หนูม่วงครับ ซึ่งอันนี้น่ามาฟาร์มมากเนื่องจากว่าการ์ดเนี่ย sniper สาย เอ ดี แอล ก็ได้ใช้งานด้วย แล้วก็ได้ลุ้นเครื่องประดับ bush แบบหนึ่งรูด้วยนะครับ ซึ่งอย่างที่กล่าวไปข้างต้นครับว่าเป็นเครื่องประดับที่เหมาะกับสาย sniper เอ ดี แอล มากนะครับ โดย monster แคมป์จะอยู่ที่เรือล่มชั้นที่สองนะครับ monster อีกหนึ่งตัวที่ drop ประดับ bush แบบหนึ่งรูเหมือนกันก็คือวินโกนะครับ ซึ่งอยู่ในแผนที่ Griffin Dungeon ชั้นที่สามนะครับ แต่สำหรับการ์ดเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะราคาดีไหมครับ เนื่องจากว่าเป็นการ์ดที่เหมาะกับสาย Magic Catcher ที่ Auto Cast Skill Jupiter Thunder นะครับ ถ้าตัวเกม Server Global ปรับมาให้สามารถเล่นสาย Magic Catcher ได้ดีอยู่เนี่ย ราคาการ์ดก็น่าจะดีอยู่นะครับ ต่อมาข้ามมาที่ monster level เก้าสิบ กว่าเลยนะครับ ก็คือ monster Swift Mantis นะครับ monster ตัวนี้จะ drop การ์ดในส่วนของเครื่องประดับครับที่บวกค่า AGI แล้วก็เพิ่ม damage กายภาพเปอร์เซ็นต์นะครับ จากปกติการ์ด Mantis ตอนเลเวลเจ็ดสิบเนี่ยจะได้ค่า Strength แล้วก็ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ Swift Mantis จะได้ค่า AGI แล้วก็ได้ damage กายภาพเปอร์เซ็นต์นะครับ โดย Swift Mantis อยู่ในแผนที่เขาวงกตชั้นที่สองนะครับ ไปตีแล้วลุ้นการ์ดกันได้นะครับ Monster อีกหนึ่งตัวที่อยู่ในเขาวงกตแต่อยู่ในชั้นที่ สาม ก็คือ Baphomet เจ อาร์ นะครับ โดย monster ตัวนี้จะ drop การ์ดที่เหมาะกับสาย Sniper ADL อย่างมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการ์ดในส่วนของผ้าคลุมที่บวกค่า AGI นั่นเองนะครับ รวมถึงบวกค่า Critical Rate อีกหนึ่งหน่วยด้วยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น monster ใน Glass Helm ก็คือ monster Injustice นะครับ เป็น monster ที่จะ drop การ์ดที่ Auto Sonic Bow Level ห้า นะครับ ก็เป็นการ์ดที่ Sniper สาย ADL Falcon ควรใช้เช่นกันนอกจากการ์ด Orc Archer แล้วนะครับ โดยการ์ด Injustice ในเวอร์ชันนี้จะเป็นการ์ดในส่วนของเครื่องประดับนะครับ แต่ว่าการตี Injustice อาจจะยากนิดหนึ่งเนื่องจากว่าเลือดมันค่อนข้างเยอะนะครับ เลือดล้านหกเลยนะครับ อาจจะหาการ์ดโดยการดึงจากตลาดกลางหรือว่าเปิดสมุดสุ่มการ์ดเอาก็ได้นะครับ และสุดท้ายมาพูดถึงระบบที่จะปลดล็อกในช่วงเลเวลแปดสิบ ขึ้นไปกันบ้างนะครับ ระบบแรกก็คือ Accessory Refinement นะครับ เป็นระบบที่จะปลดล็อกตอนที่ตัวละครมี base level แปดสิบ ขึ้นไปนะครับ ระบบนี้จะเป็นการตีบวกให้กับอุปกรณ์ส่วนหัว ส่วนหน้า ส่วนปาก และก็ส่วนหลังนะครับ ซึ่งการตีบวกจะใช้วัตถุดิบโอริอีลูในการตีบวกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะต้องใช้วัตถุดิบเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่างในการตีบวกก็คือ Alpha Energy นะครับ โดย Alpha Energy จะเอาไว้ตีบวกขั้น หนึ่งถึงสิบ ส่วน Beta Energy ที่เป็นพื้นหลังสีม่วงเนี่ยจะเอาไว้ตีบวก สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ ซึ่ง Energy เหล่านี้สามารถหาได้จากการใช้เหรียญแมวซื้อนะครับ หรือว่าช่วยเดลชี่ในช่วงเลเวลแปดสิบ ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถสุ่มจากร้านค้า Material Shop แล้วก็ซื้อได้เลยเหมือนกันนะครับ และอีกหนึ่งระบบที่ปลดล็อกตอนเลเวลแปดสิบห้า ก็คือ Accessory Enchantment นะครับ เป็นระบบที่สามารถออฟแมวให้กับในส่วนของหัว หน้า ปาก แล้วก็หลังได้นะครับ ซึ่งการออฟแมวในส่วนนี้จะต้องใช้เหรียญรูปดอกบัวอันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถหาซื้อได้จากร้านค้าหรือว่าใช้แต้มคูเลตเนี่ยแลกจากร้านค้าก็ได้เช่นกันนะครับ และนี่ก็เป็นการเตรียมตัวของ Sniper สาย ADL Falcon ในช่วงเลเวลใกล้จะ แปดสิบ นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับสำหรับใครที่กด Super Thanks ให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ